เมื่อเราถักดอกไม้ได้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้เนี่ยค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด หกสิบ ดอกค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วมันก็จะวางเรียงตามแพทเทิร์นซึ่ง การเลือกสีมาวางเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สนุกมากเลยนะคะ ว่าเวลาที่เรา match ออกมาแล้วเนี่ยสีจะเป็นยังไง ของครูต่ายก็คือ จะชอบใช้สีแบบไม่ ไม่ได้เป็นแพทเทิร์นตายตัวค่ะ อย่างเช่นน้ำเงินขาวแดง น้ำเงินขาวแดง น้ำเงินขาวแดง แต่ว่าครูต่ายจะชอบสลับสีไปเรื่อยๆค่ะหนึ่งก็คือว่ามันสนุก สองก็คือว่าเรามีอิสระในการเลือก สามก็คือมันจะเป็นกระเป๋าที่เป็นใบเดียวในโลกค่ะ มันจะสีสันจะไม่ซ้ำใครถึงแม้รูปแบบ จะ เป็นแพทเทิร์นเดียวกันก็ตามนะคะ นะคะต่อไปเราก็มาดูแผนผัง เพื่อนๆจะเอ่อเข้าใจง่ายขึ้นเมื่อมาลงมือทำ กันจริงๆนะคะลำดับถัดไปเราก็มาเลือกสีดอกแล้วก็มาเริ่มวางแพทเทิร์นที่